สำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ่งเมืองไทยกับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐีสักลายมือหนุนดวงเสริมดวงเพื่อให้คุณเฮงให้คุณปังออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดยสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master m i n g 6666 66. ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม2565บอกกับชาวลัคนาราศีธนูไว้ตรงนี้ว่าดาวสามดวงโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูดาวเสาอยู่ตรงนี้มาพักใหญ่ๆแล้ว นะครับแล้วก็มีดาวศุกร์ที่ไปอยู่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรซึ่งดาวอังคารได้มหาอุดต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีหลายเรื่องนะครับที่คุณจะเมคมันนี่ได้แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในช่วงเดือนมีนาคม แต่เป็นโปรเจกต์ที่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบเป็นเป็นทีมนะครับสามคนสีคนอะไรทํานองนั้นถ้าทำคนเดียวจะไม่ค่อยเวนะิร์กเนี่ยนี่ยคือชาวลัคนาราศีธน,นูดาวพระหัสยยังคงโยกหน้าชาวลัคนาราศีธน,นูนะครับส่วนดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพันธุ น่านะครับอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยสติปัญญาอัญชานฉลาดและการออมองอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะขาดมองขาดหมายความว่าไม่ได้มองแค่ผิวเผินมองแล้วชาวธนูเนี่ยเหมือนคนที่กำลังโกงธนูแล้วยิงเข้าเป้านั่นก็หมายความว่าตัวคุณเองนั้นนะครับตั้งใจจะทำอะไรไว้มักจะได้อย่างหวังในช่วงเดือนมีนาคม แต่ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานไปเป็นประเนี่ยต้องอาศัยคนมาช่วยด้วยนะครับอย่าไปวันแมนโชทำคนเดียวนะจะเหนื่อยแล้วก็จะความสำเร็จจะได้ไม่เต็มที่พยายามหาแนวร่วมคนเก่งๆมาช่วยนะครับแล้วก็ดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ชื่อเสียงก็จะได้รับความสำเร็จดีไอ้คำว่าประนี่หมายความว่าคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้ถ้าเราทำคนเดียวมันโอ้โห จุกจิกนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็งานที่รวมกลุ่มเป็นทีมตรงนี้ถ้าคุณสามารถทำได้ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณทำได้ในระยะยาวๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะก็จะมีเงินเข้ามาหลายทางแล้วก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับจะเขาเรียกว่า,ามีช่องทางที่การเงินจะเข้ามาหลายทางแต่ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องใช้จ่ายออกไปด้วยความสุรุ่ยสุร่ายของชาวธนูเองมีแผนอยาก,กได้โนอนได้นี่หลายอย่างนะครับใจจดใจจ่อจดจดต้องจ้องอยู่นานแล้วคิดว่าช่วงเดือนมีนาคมได้น่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเจ้าของตามที่คุณเองนั้นปรารถนาอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักไปเป็นประนะคุณไปให้ความสําคัญกับเรื่องของการงานซะส่วนมากนะครับนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะสำหรับคนที่ยังโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันแต่วงเล็บว่าน่าจะมาจากวงงานหรืองานพามาเจอกัน นะครับนะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วพยายามเอาใจใส่กันมากสักนิดหนึ่งบางครั้งบางทีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพุธไปเป็นประเนี่ยเราละเลยคู่ครองหรือคู่ครองละเลยเราเกินไปไม่ส่งผลดีทั้งสิน้นนะครับเดี๋ยวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะคุณเองคนที่เป็นชาวธนูเนี่ยมันเป็นดาวมันเป็นลัคนาราศีปลายธาตุไฟ มันต้องการการเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองในแบบที่พอเหมาะมากเกินไปธนูก็ลำคาญน้อยไปธนูก็ไม่แฮปปี้นี่แหละครับคือลัคนาราศีธนูแต่อย่างไรก็ตามความรักความสัมพันธ์ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่พยายามเอาใจใส่กันสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นธนูกับคู่ของธนูเองที่ต้องเอาใจใส่หรือคู่ธนูคู่ของธนูเองต้องเอาใจใส่ธนูให้มากเช่นกันเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธไปเป็นประ นะครับไปอยู่ในเรือนพันธุฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมันมีเรื่องความรักเป็นพลังการชาร์จแบตอย่างดีเมื่อไหร่ที่ความรักดีหลายๆสิ่งมันแฮปปี้ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธมันเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานในดวงเดียวกันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัทตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เหงให้ปังกับสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบง่เมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโงเหงแอสโทรจี การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล